เจอร้านนี้นะครับสะดุดตามากๆเลยนะ ราคานี่กันกับมือถือมือสองหน้าตู้เลยนะ แต่ว่าอันนี้เป็นมือหนึ่งแกะกล่องของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมนั่งอ่านรีวิวร้านให้แล้ว ตัวที่น่าสนใจนะ โดยตัวแรกเราไปดูกันเลยครับ Redmi Note 12 สี่จี แล้วก็ ห้าจี นะ ตัวนี้มีจุดเด่นอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูมินิรีวิวจากสื่อต่างประเทศแล้วกันเนาะ โดยราคาตอนนี้เนี่ยถ้า สี่จี เหลือประมาณ สี่พัน บาทนะ แล้วก็ ห้าจี เหลือประมาณ ห้าพัน บาทนะ แต่ว่าจุดเด่นเนี่ย โอ้โห คุ้มเกินราคามากๆนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
โดยจุดเด่นแรกเป็นหน้าจอ AMOLED เลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ มาพร้อม Android สิบสาม นะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ได้ชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดห้า เลยนะ เล่นเกมลื่นๆอย่างนี้เลยนะครับ หายห่วงเลยนะ ผมบอกเลยว่าราคาต่ำกว่า สี่พัน แล้วได้หน้าจอ AMOLED กับ Snapdragon หกแปดห้า เนี่ย ยากมากนะครับ เพราะว่าสเปคเนี้ยอย่างน้อยๆนะครับ ต้องมีถึง เจ็ดพัน ขึ้นไปนะครับ มาดูตัวอย่างภาพนิดนึงนะ สีสันทำมาได้ดีนะครับ คุ้มค่าเกินราคาไปมากนะสำหรับตัวนี้นะ ใครที่ต้องการมือถือเริ่มต้นนะ ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะ คุ้มที่สุดเลย
แล้วก็ตัวถัดมานะเป็น Oppo Reno สิบ ห้าจี นะ โอ้โห ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า แปดพันห้าร้อย บาทเนี่ย นี่เป็นมือหนึ่งแกะกล่องนะ ผมนั่งอ่านรีวิวให้แล้วนะครับ เป็น ห้า ดาว โอ้โห แบบ เป็นอะไรที่แบบว้าวมากเลย เพราะว่าตัวนี้มีเลนส์ telephoto ตัวแรกที่ใส่เข้ามานะ แล้วก็เป็นลำโพงคู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดเด่นแล้วก็มินิรีวิวจากสื่อต่างประเทศสักนิดนึงแล้วกันเนาะ
โดยตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ นี่นะครับ ขอบโค้งนะ แล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะตัวนี้ รองรับ Dolby Vision Dolby Atmos นะครับ โห ชมคอนเทนต์ได้แบบเต็มตานะ สู้แสงได้ดีนะ ถึง เก้าร้อยห้าสิบ นิตเลยนะครับตัวนี้ และแน่นอนนะครับ มาพร้อม Android เวอร์ชันสิบสาม นะ การันตีอัปเดตให้อีกสองเวอร์ชันนะครับ ผมไม่ต้องห่วงเลยนะ ด้านสเปคกล้องจัดเต็มนะ กล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะ และนี่เลยนะครับ กล้อง tele zoom นะ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ultra wide แปด ล้านพิกเซลนะครับ ไปดูภาพถ่ายนิดนึงเนาะ จากน้องเบลล่านะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ของบ้านเรานั่นเองนะ นี่เลยนะครับ สวยงามเลยนะ แล้วก็งานวิดีโอเองผมมองว่าก็ทำได้ดีนะ แม้จะไม่มี โอ ไอ เอส นะ แต่ก็กันสั่นได้ดีในระดับที่พอใช้ได้นะ ดูแล้วไม่เวียนหัวนะ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะครับ แต่พอมาเป็น โฟร์เค เนี่ยอาจจะสั่นขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะ อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ มาพร้อมแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วที่ หกสิบเจ็ด วัตต์เลยนะ ไม่เกิน ห้าสิบ นาทีก็เต็มแล้วนะ ชิปเซ็ตนะครับ เป็น เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ Dimensity เนาะ ทำให้การเล่นเกมเนี่ยหายห่วงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile นะครับ หรือว่าเกมกินกราฟิกหนักๆ อย่างเช่น Genshin Impact นะ ก็ถือว่าไหลลื่นได้ดีนะครับ อาร์ โอ วี เกมสามัญประจำบ้านนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะ สบายๆเลย และนั่นก็คือจุดเด่นทั้งหมดของ Reno สิบ ตัวนี้นะ
เผื่อใครที่อยากได้กล้องที่ดีกว่าแบรนด์ Oppo นะ แต่ตัวนี้แลกมาด้วยลำโพงเดี่ยวนะครับ คือข้อพิจารณาเขาข้อเดียวเลยนะ แต่ว่าชิปเซ็ตกับกล้องเนี่ยดีกว่านะ ก็คือตัวนี้นะ vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้าจี นะ ราคาอาจจะแพงกว่านิดหนึ่งนะ แต่ถ้ารับส่วนลดแล้วก็คิดว่าน่าจะลงไปเหลือประมาณ แปดพัน ต้นๆได้เลยนะตัวนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจสินค้าในวันนี้ทั้ง สาม ตัวก็หยิบใส่ตะกร้าไว้ก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูมินิรีวิวจากสื่อต่างประเทศของตัวนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ไปดูกันเลยครับ
หน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ จัดเต็มไม่แพ้ Oppo เลยนะ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus เช่นกันนะตัวนี้ แน่นอนนะครับ เป็น Android สิบสาม นะ การันตีอัปเดตให้อีก สอง ปีเช่นกันนะตัวนี้นะครับ ในด้านของชิปเซ็ตนะ ตัวนี้เป็น Dimensity นะครับ เจ็ดพันสองร้อย นะ แรงกว่าทาง Oppo อยู่นิดนึงนะครับ ดังนั้นการเล่นเกมก็จะไหลลื่นหายห่วงแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ เอาอยู่เกือบทุกเกมเลยนะ กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านนะ มีจุดเด่นก็คือไฟ Aura Portrait แบบนี้เลยนะครับ สว่างเลยนะ กล้องหน้า ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ จัดเต็มมาให้เลยนะครับ ด้านงานภาพถ่ายนะต้องบอกว่าทำมาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ Portrait เบลอหลังก็ถือว่าสวยงามดีนะ ตัดขอบได้เนียนมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับ งานวิดีโอนี่ต้องบอกว่าดีกว่าทาง Oppo อย่างเห็นได้ชัดนะครับ แม้กระทั่ง โฟร์ เค นะครับ ก็กันสั่นได้ดีนะ เพราะว่าตัวนี้มันมี โอ ไอ เอส ในตัวนั่นเองนะครับ กลางคืนเองก็เก็บแสงได้ดีเยี่ยมนะ เซ็นเซอร์โซนี่ทำได้ดีมากๆเลยครับ และนั่นก็คือจุดเด่นของ vivo วี ยี่สิบเจ็ด ห้า จี ตัวนี้นะ ลดราคาแล้วก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็คิดว่าทั้งสามตัวในวันนี้น่าจะถูกใจเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นและตัวที่สามารถจบได้นะครับ ทั้งเรื่องกล้องเรื่องเกมเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะ ที่ดูมือถือลดราคามาให้พร้อมสแกนร้านค้าให้อย่างดีนะ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ